เลยนะคะ ปลาปลานิลค่ะหรือเราจะใช้ปลาอย่างอื่นก็ได้นะคะ นิ่มเอามานึ่งกับซีอิ๊วค่ะ ก่อนที่นิ่มจะเอาปลามาลงอ่ะนิ่มก็จะเอามีตัวนี้เขาเรียกว่าขึ้นช่ายค่ะ ขึ้นช่ายขิงซอย ขิงแก่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกระเทียมหั่นแว่นค่ะ ตัวนี้จะมาลองก้นไว้ แล้วก็เราจะเอาเนื้อปลาค่ะมาลงนี่นะคะ เนื้อปลานี่นิ่มก็จะหมักเกลือเล็กน้อยกับผงปรุงรสค่ะ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีผงปรุงรสเห็ดหอม ไม่มีผงปรุงรสเห็ดหอมใช้ เดี๋ยวนะคะ ทำประจำเลยที่บ้านชอบทาน ใช้ ผงอ๋อใช้แต่เกลือก็ได้ค่ะ เกลือ เดี๋ยวนะคะ นี่เอานี้ลงก่อน นี่ค่ะ แล้วก็จะเอามาวางลงนะคะ เรื่อยๆ แล้วก็เราจะนึ่งครั้งแรกค่ะ สิบนาทีเทน้ำออก แล้วก็ราดน้ำมะนาวนะคะ ดับกลิ่นคาว แล้วก็ค่อยตามด้วยน้ำซอสนะคะ น้ำซอสซีอิ๊วค่ะ อ่านี่นะคะ ปลาที่ที่นิ่มเอามาเรียงไว้ แล้วก็คราวนี้ข้างบนนิ่มก็จะเอาขิงซอยใส่เข้าไปด้วย แล้วก็ กระเทียมซอยอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแว่นเป็นแว่นอย่างนี้เนาะ เพราะมันจะช่วยในเรื่องการดับกลิ่นคาวนะคะ อ่าเดี๋ยวนี้เราผสมน้ำซอสนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ นิ่มใช้อยู่สองช้อนค่ะ อัตราส่วนจะเท่าๆกัน ซีอิ๊วขาว เออมองเห็นไหมคะในกล้อง ซีอิ๊วขาว อันนี้น้องซอสหอยนะคะ ซอสหอยก็จะสองช้อนกัน อัตราส่วนจะเท่ากันค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าประมาณสอง สองถึงสามช้อนนะคะ น้ำต้มสุกเนี่ยค่ะ น้ำเปล่า ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็คราวนี้เราก็ค่อยใส่น้ำตาลค่ะ เอ่อ น้ำซอสตัวนี้จะทำง่ายนะคะ ถ้าสูตรนี้ ถ้าท่านผู้ชมชอบเข้มกว่านี้ก็ลงผงปรุงรสนะคะ แต่ว่าของนี่มาไม่ไม่ต้องละค่ะ น้ำตาลใกล้จะหมดละ น้ำตาลประมาณนี้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ ถ้าตีเป็นช้อนชา ครับ นิ่มก็ใช้ของรุ่นนี้มองเห็นอยู่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ อ่า นี่นึ่งปลานะคะ ใกล้แล้วค่ะ พอครบสิบนาทีปุ๊บเดี๋ยวเราก็ค่อยลงน้ำซอสนะคะ อ่ะ คราวนี้เราก็จะใส่น้ำมะนาวสักช้อนชาหนึ่งค่ะ ถ้าถ้าไม่พอนะคะ ก็ใส่ได้เพิ่มอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ
เพิ่มไหมคะ
ทั่วไหมคะ
ไม่ค่อยทั่วนะ
อ่า ไม่เอาให้ทั่วนะคะ ทุกชิ้นปลา อันนี้จะช่วยในเรื่องการดับกลิ่นคาวค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำซอสนะคะ น้ำซอสซีอิ๊วของเราค่ะ โอเคครับ อ่าแล้วก็เราก็จะนึ่งต่ออีกแค่ห้านาทีนะคะ มองเห็นใช่ไหมคะ ตั้งตรงๆนะคะอันนี้เราก็จะโรยโรยผักนะคะ โรยโรยผักข้างล่างเหมือนกันค่ะแล้วก็ใส่ไอ้ น้องวินมาถ่ายคลิปแป๊บนึง เดี๋ยวพี่นงหยุดหยุดก่อนก็ได้ค่ะไปด้วย ขึ้นช่ายนะคะแล้วก็ขิงนะคะแล้วก็ค่อยเอาเนื้อปลาลงนะคะ นี่เนื้อปลาตัวนี้ที่เรานึ่งเนาะ นึ่งกับซีอิ๊วนะคะ เวลาเราจะจัดจานเสิร์ฟนะคะ อ่าคราวนี้เราก็จะใส่เอ่อนี่ค่ะพริกแดงซอยเนาะ นี่พริกแดงซอยแล้วก็โรยกระเทียม คือตอนนึ่งเราก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอเราจะเสิร์ฟเราก็ทำอย่างนี้อีกรอบหนึ่งค่ะเพราะว่าให้ให้กลิ่นเขาหอมๆนะคะ มีขิงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายค่ะขึ้นช่ายก็มีรองก้นละแล้วก็เราก็จะเอาน้ำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่เราทำไว้ ค่ะ ค่ะ ความน่าทานเราก็ใส่งาขาวไปด้วยนะคะอ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ อ่าเมนูนี้นิ่มจะทำทานบ่อยนะคะ ปลาของนิ่มเป็นปลานิลค่ะนึ่งซีอิ๊ว ทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ